ชวนพิงพลอยทีชวนยังไงอะฮะพิงพลอยใน TikTok อะ เพลงเศร้าเพลงอะไรกับคุณกองแท็กนะครับ อยากให้รู้ว่าเหงา มันมีคำว่าปักหมุดเมื่อกี้ของจริงปะครับพี่เข้มปะ เพราะว่า TikTok เข้มเหมือนสวีนะครับ มีประมาณสองร้อยกว่าอันนะครับ ไม่รู้ว่าไหนของจริงนะฮะ เฮ้ยขอบคุณแก้มน่ารักน่ารักนะครับเพลงมุมอะครับ เพลงฝุ่นเก็บทรงไม่อยู่ ขอบคุณแม่เหล็กนะครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ ขอบคุณโปรยเงินจากคุณมิกกี้ครับ น่ารักมากใจดีมากนะครับ หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกโบกรถตุกตุกของคุณเกซ่าฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจ แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มี เงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ไอชอบเธออย่างตอนนี้ขอบคุณสร้อยทองด้วยนะครับถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ หากเราใกล้กันมากกว่านี้สักวันมันอาจจะไม่ดี บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอลำบาก ก็ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้าขอมองดูเธอจากพื้นดินแค่เพียงได้เห็นเธอก็ สุขใจ แล้ว ขอบคุณสร้อยเพชรครับ คุณนมินทรานะครับขอบคุณ mini heart ด้วยนะจ๊ะ เชือกวิเศษแสงสุดท้ายได้แต่นึกถึงขอจักรยานสีแดงงมงายนะครับ คนในฝัน สดใสดีกะ น้องยูโรอย่าเพิ่งไปนะอาบน้ำก่อนแป๊บนึงผมไปออกกำลังกายมาผมก็ยังไม่อาบน้ำเลยผมว่าจะเข้ามา ไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปอาบน้ำนะครับ พรุ่งนี้มีถ่ายละครเข็มซ่อนปลายนะฮะ พรุ่งนี้เริ่มทำงานวันแรกของ หลังจากสงกรานต์นะครับพรุ่งนี้ <coughs> อืม ภาพจำป๊อปปองกูลเพลงต่อไปแล้วกันนะครับ ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมายและพอวีขอบคุณแป้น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 นะครับใครส่งมาให้อ่านไม่ทันนะ ขอบคุณคนน้ำหอม ก็รู้ ว่าฉันไม่มีความหมาย และพอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมด หวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน และแม้จะทำเช่นไร ร้องไม่เป็นเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมองที่ฉัน และไม่มีแม้วันที่เธอจะมาสนใจ และก็รู้ไม่นานเท่าไรว่าฟังจะก็ไปจากฉันแต่ตอนนี้ ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มี หวัง ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้เธอคงจะไม่สนใจ แต่ยังฝันไกลและยังคงหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน ขอบคุณดอกกุหลาบจากคุณนิกคุณนิดนะครับ หล่อมากจ้ะรำคาญก็บอกกันเด้อรำคาญกันหรอ หายไปต้องหลายวันยังจะมารำคาญกันอีกหรอ ขอบคุณคุณนิกนะครับหนึ่งร้อยกว่าดอกแล้วนะฮะ เพลงต่อไปเพลงของพี่ป๊อปภาพจำแล้วก็ขัดใจนะครับช่วยเตือนกันด้วยนะครับ ที่อ้ายทักหาอยากให้เจ้ารู้ว่าอ้ายคิดฮอดเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆคนนี้ ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ย้อนว่าอ้ายอยากเว้านำเจ้าคนดี แต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าเจ้าสิตอบกลับมา คันแชทสีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอ้ายว่าง แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้อ สิบ่สะเออไปทักเจ้า อีกฮู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่แอบฮักแล้วล่ะ หงุดหงิดก็บอกกันด้วย หนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำ เพื่อให้เจ้าสบายใจ ขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับรำคาญก็บอกกันเด้อที่ขอเข้ามานะครับจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ยขอบคุณช้างแป่นแป่นจากครูกิ่งนะครับ ขอบคุณจิงช้าจากคุณกิติยา เพลงพี่ ภาพจำมันสูงมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับขอเพลงมากรุณา ดูหน้ารักร้องด้วยนะครับขอบคุณผู้แตกจากคุณเกตซ่านะครับ ดูหน้านักร้องด้วยจำมาเล่นได้ไหม เล็บยาวด้วย จากวันนั้นที่เดินผ่านมาโชคชะตา อืมไม่สามารถจริงๆนะครับคุณปันเทพซ่าสวัสดีครับ เอา ขอบคุณคุณปันเทพซ่าขอบคุณของขวัญนะครับ จากวันนั้นที่เดินผ่าน อยากเล่นให้นะแต่ จากวันนั้นที่เธอผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกัน และเวลาก็พัดพาฉัน ไปไกลจากเธอ ขอบคุณต้มต้มบาร์บีคิวนะครับขอโทษเพลงนี้ด้วยจริงๆไม่สามารถเล่นได้ นะฮะ ขอโทษด้วย เอาเป็นเพลงเพลงปล่อยเพลงปล่อยของพี่ป๊อปปองกูลแล้วกันเนาะ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็คือผมไม่สามารถจริงๆ อืม เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับ ตัวเอง ขอบคุณคุณอิมไมล์ด้วยครับ ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและขอบคุณหงไว้ กับเขา เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจขอบคุณผีเสื้อจ้ะ ฝืน ใจ เอา หน่อย เศร้าไปปะ ถึง ยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไป ดีกว่า และ มันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่งขอบคุณนกสีชมพูครับเขาจะหายไป มาวันนี้จริงขอบคุณเหรียญทองครับ เพลงมันเศร้าไปขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยเด้ออาจจะไม่ได้พูดชื่อแต่เห็นทุกอันนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ พวกคุณใจดีมากเลยจ้ะ เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน ยาวไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้วฝันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้ว เดินผ่านจากไป ขอบคุณดอกกุหลาบสิบดอกจากคุณชมัยพลอดนะครับไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ไป ขอบคุณหูฟังดีเจขอบคุณดอกกุหลาบนะครับคุณหนูโบแล้วก็คุณน้ำนาด้วยนะจ๊ะ ชอบน้องยูโรห้าห้า